สวัสดีจ้า อัปเดต อัปเดตค่ะ อันนี้ห้องน้ำห้องที่สามนะจ๊ะนะที่มีคนถามมาว่าเฮ้ยพี่แป๋วใช้นะห้องน้ำที่ไหน นี่ค่ะ เป็นห้องแบบอ่าแบบเก่าจ้ะห้องเก่า เป็นห้องแบบนี้เนาะ อ่า นี่ก็คือฝีมือผู้ใหญ่ขัดล้างนะคะ นี่ประมาณนี้เลย แต่ว่าย่ำอาบน้ำแป๋วอัน อันนั้นที่กี้แป๋วอาบข้างนอกกันละแต่ว่าที่นี่ก็จะมาอาบข้างในเนาะค่ะ แล้วทีนี้ พ่อใหญ่มักหลายจ้ะพ่อใหญ่มักได้จ้ะห้องน้ำแบบนั้นห้องน้ำแบบเก่าพ่อใหญ่มักเขา บ่รู้ <laughs> โอเคค่ะ เพราะว่าไอ้ที่เว้าสู่ฟังนะว่าอัน นี่จ้ะ ท่อเก่า นี่ ถังเก่าเนาะถังเก่าเขาเจ้าน่ะก็เลยใส่ใส่ห้องใส่ได้จ้ะมีสมีห้องใดใส่ได้บ่ติตอนนี้ คือห้องนี้แล้วก็ห้องอีกห้องหนึงจ้ะเดี๋ยวแปลพาไปเบิ่งเนาะ มื้อนี้สงสัยสิอ่าเคลียร์ของเขาเรียบร้อยเนาะ ประมาณนี้เดี๋ยวพ่อใหญ่ขัดเรียบร้อยแล้วก็สิขนเข้าเลยบาดนี้อีกจักหน่อยก็แล้ว ซอยกันยังยังยัง แล้วทีนี้ก็โอเคค่ะ นี่คือห้องน้ำอีกห้องนึงเนาะจ้ะห้องนี้ อันนี้ห้องห้องสุดเนาะ ห้องสุดนะจ๊ะ โอเค ขนของก็จะเสร็จแล้วนะ นี่ที่แป๋วเอาพระพุทธรูปไว้นี่ย้อนหยังวะติจ้าเพราะว่าแป๋วจะเอาขึ้นหิ้ง ขึ้นหิ้งไปที่นี่บ้านคัดวันนี้คัดเรียบร้อยแล้วสั้นกระจกคัดเรียบร้อยแล้วแป๋วก็สิเอาไอ้ขึ้นจ้าเอาแป๋วเอาไว้หันย้อนหยังวะติ ตอนพายุมา ตอนพายุมาสิอยู่สั้นนั่นจ้าสิอยู่สั้นขาวๆย่านเพิ่นลงไปก็แป๋วก็เลยได้เอาอันอันนั้นเข้ามาในห้องไว้ในห้องเนาะค่ะเนาะ อ่ามีคนทักมาคือกันว่าอ่าน้องแป๋วอย่าเอาเอ่อเป็นพระไว้ไว้นั่นนะว่าซั่นว่าจ้าแป๋วบ่ได้เอาไว้เด้อจ้าเด้อแป๋วเอาอัน เอ เขาเขาไปแบบเอ่อฉุกเฉินซื่อๆจ้าเดี๋ยวแป๋วก็สิเอาขึ้นหิ้งเนาะ โอเคค่ะ ไป อีกจักหน่อยเดี๋ยวแป๋วสิอัปเดตให้เบิ่งว่าอีกจักหน่อยสิกลายเป็นเหมือนคนละห้องเลยเนาะอันนี้ก็ที่แป๋วไลฟ์สดเนาะค่ะที่ว่าไอ้ เอ นี่ก็เอาเขามาเป็นบางส่วนแล้วทีนี้อีกจักหน่อยก็จะเอาเขามาเบิดจ้ะ ส่วนไหนที่เอาเนาะวันนี้นี่พ่อใหญ่เฮ็ดหยังวะติพ่อใหญ่ขัดห้องน้ำจ้ะห้องน้ำบ้านในห้องแป๋วเนาะ
Excuse me, I'm in the bath.
You have a bath? <laughs> โอ้ย <laughs>
Hey, fit.
นี่จ้ะเบิ่งดูจ้ะเป็นจั่งใดห้องปานคนละห้องเลยจ้ะค่ะ
Can't clean that find.
ได้ ละไอ้พ่อใหญ่ได้ใส่ใส่จัดการแล้วปาน
Talented.
อ่าฮะ
Right.
Yeah
See these gloves?
yeah
This is English, but
อือฮึ
on the glove.
อืม
Amazing.
Amazing.
Yeah.
Okay.
I, I'm gonna use these to exfoliate.
<laughs>
You know that? No, exfoliators, don't you?
No.
You know the gloves that we used to have in England?
Yeah.
We can't find them in Thailand.
Yeah.
I found them.
อืมโอเค นี่แหละจ้า ได้ฝีมือขัดของพ่อใหญ่ก็จัดการไม่เอี่ยมอ่อง ว่ามันคนละห้อง
Can I just say,
Yeah.
everything is going, apart from the toilet.
อือฮึ
Toilet seat's going.
อือ ฮึ
Have you seen the drain?
อือฮึ
That's the drain.
Yeah.
You see the way there's no thing?
Yeah.
I, I've checked it out. I've, I've had the jet wash in there and the drain is the square bricks.
Yeah. Oh my god. โอ เค
O M G.
จ้ะ
O O M G.
นี่นะคะห้องน้ำก็พ่อใหญ่ลงมือขัด
Um,
พื้นนะจ๊ะเป็นได
I, I, I,
Hang on, let me it it's go round everything first.
we've got earth.
อ่า ลองดูจ้ะเป็นได
No, we've got earth.
อ่าพัดลม ดีแต่ว่าบ้านน่ะติดเพดานเนาะจ้ะเนาะคันติดเพดานแล้วก็สิกลายเป็นแบบว่า
Oh, look at fish.
<laughs> ฝีมือพ่อใหญ่ขัดเนาะ
We have an earth.
Yeah. Oh, okay, good.
Oh, but then again, when you think about it, the whole building is earth.
อืม Yeah.
So it's because it's in the ground.
อ่าฮะ
Very good.
Very good.
Obviously, they've had a lucky shower.
อ่าฮะ Yeah. โอ้ย
It's earth. It's earth.
โอเคค่ะ
Um, can I just say before you go, everything is going
อ่าฮะ
apart from the toilet.
Why?
What do you mean, why? I've got a...
Why everything go?
I'm putting French doors in there. I've got a bath facing that way so I can look at the fish.
เออ เออ
Right.
มีแต่ got a new part.
So everything is going,
อ่า ฮะ
but while it's here,
อือฮึ
it's gonna be clean.
<laughs> พ่อใหญ่สิเฮ็ดอันอ่างใหม่จ้ะแต่ว่างานนั้นนั่นพุ่นละยามใดพุ่นละ
I'm cleaning my wellies.
เพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำมันให้มันเป็นอันอันห้องอันออกไปออกยาวไปอีกจ้ะแต่ว่านั่น
The thing is, I've got to knock this out.
I every time I explain and not even finish and you just join in.
And I bet you this is one very large chunk of concrete.
Yeah.
So we might have to raise the bath up,
อืม
which is not be a bad thing.
อืม
And have steps up into the bath.
อืม
And then a patio.
อืม
So we can have a bath. Oh, uh, not we, 'cause the kids might be watching. You can have a bath. And then you can go outside and stand there like that and get dry.
อืมอืม
'Cause we've got no neighbours.
อืม
Uh-huh. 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 I think, um, I think we may need a new blind. Although saying that, it is a bit wonky, but it works.
อือฮึ Very good. นี่ละจ้าพ่อใหญ่ฝีมือพ่อใหญ่คักเนาะเอ่อผู้ใดโอ้ย
Oh, I was gonna say, can you pass me that? But obviously you're too busy. I'll get it myself.
Boy. Yeah, tell that's it. Best thing in the world for cleaning aluminium windows. Wire wool. Carry on, I won't say anything now.
สิเว้าอันนั้นอันอันยามใดก็ขัดขึ้นยามนั้นแต่อันนั้นค้อนใส่หัวหาลางเที่ยน่ะคันแข้ว <laughs> ดีนะนี่ที่รัก <laughs> ไม่รักก็ใส่แล้ว <laughs> นี่แหละจ้าฝีมือพ่อใหญ่นะฝีมือพ่อใหญ่คัดแล้วก็คัดคัดคัดแล้วก็เกลี้ยงจังซี่ล่ะไม่ลอยจังซี่ล่ะสุดยอดนี่ก็เอาประมาณ
I can see the boat from here.
เอาประมาณที่ว่า เอาประมาณที่แบบว่าใส่ไปก่อนเนาะจ้าเพราะว่าไอ้ไอ้เดี๋ยวจังขยับขยายไปใหม่จังซี่นะจ้าพ่อใหญ่เพิ่นสิเฮ็ดไปใหม่แต่ว่าแต่สนาซ้ำนี่ก็ใช้เวลาซ้ำนี่ขยับขยายนี่จักสิแล้วง่ายบ่แล้วง่ายอีกจักปีอยู่จังสิแล้วได้ก็อัปเดตเรื่อยๆนะคะนี่ประมาณนี้เลยนะคะห้องน้ำนะคะห้องน้ำนี่ห้องใหญ่กว่าหมู่เพราะว่าหยังมีฮอดอ่างอาบน้ำเนาะค่ะอ่างแล้วก็ไอ้ <laughs> โอ้
Oh no, I'm not in Amsterdam, am I?
เออ
Thought I was in Amsterdam then.
<laughs> Alright, okay.
Okay, see you later.
See you later. Enjoy.
Yeah, whatever.
นี่แหละค่ะฝีมือพ่อใหญ่เนาะเรามาอัปเกรดอ่าอ่าน้องปลาซะหน่อยก่อนที่จะจบ นี่ค่ะ น้องปลาใหญ่ก็สิฟ้าวเฮ็ดอันหมองอยู่หมองเศร้าพอได้อยู่ได้เศร้าก่อนละทีนี้ก็สิฟ้าวเฮ็ดน้องปลาจ้านี่จะได้ปลูกหยังเพื่อว่าสิได้เอาอันก้อนหินเอาหยังมาใส่เดี๋ยวดินมันสิสลายลงเนาะจ้ะนี่น้ำเจ้าหน่อยก็ได้ปล่อยปลาทันตัวเบิ่งดู <laughs> นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยก็บ่ถึงกับไรเลวร้ายนะคะเนาะฝนตกแห้งคักอีหลีจ้ามื้อนั้นเนาะนี่เบิ่งประมาณนี้เลยจ้ะโอเคเลยก็โอเค เดี๋ยวไฟสิฟ้าวซื้อแผ่นพลาสติกแล้วก็มาใส่โอเคค่ะ เดี๋ยวอีกจะน้อยเดี๋ยวอ่าแปสิอัปเดตอีกจะน้อยแปสิอัปเดตว่าเสร็จแล้วหน้าตารูปร่างจะเป็นยังไงเนาะอีกจะน้อยก็ได้ขายสุดทันตัวจะน้อยก็แล้วจ้ามื้อนี้จะสินอนดึกๆสิฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้วมื้อนี้ โอเคค่ะ แค่นี้ละค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ส่งมาให้เนาะจ้าไออันโซฟานี่แปลคิดว่าแปลสิเอาไว้มุมนี่จ้ะยับออกมาก็สิอ่ายับตู้เย็นไปแล้วก็สิเอาโซฟาเข้ามามุมนี้จ้ะเข้ามามุมนี้แล้วฝนก็บ่ตกฝนก็บ่โดนเนาะค่ะเนาะบ่โดนฝน เพราะว่าหยังว่าติอ่าหลังคาก็ยาวมึงดูค่ะหลังคาอาสิซื้อเอาซื้อผ้ามาอ้อมคือจังอัน เอฟ ซี บอกอยู่จ้ะอันที่นี่เอ่อ ยับตู้เย็นไปอีกแล้วที่โซฟาก็สิอยู่นี่พอดีสิมานี่พอดีก็สิบ่โดนฝนจ้ะเนาะโอเคนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจแป๋วบางคนก็บอกว่าโอ๊ยไอ้หนูแป๋วอันอันป้าบ่ข้ามโฆษณามีแต่คนบอกว่าบ่ข้ามโฆษณาโอ๊ยจะแม่นดีใจจะแม่นใจดีคักง่ายเนาะจ้ะจั่งใดก็นี่แหละคือกำลังใจที่หาซื้อไม่ได้นอกจากว่าคุณจะเป็นคนดีคนที่ทุกคนรักแค่นั้นที่จะหาที่ทุกคนอยากมอบให้ส่งกำลังใจให้ไม่ต้องเลิศเลอ perfect เป็นตัวของตัวเองมองโลกในแง่บวกเข้าไว้แล้วก็อะไรๆก็จะดีขึ้นเองคุณเด้ <laughs> จ้าแค่นี้ละค่ะมึงมุมสวนหน่อยๆของพ่อใหญ่อันก่อนที่จบเนาะจ้ะเนาะเบิ่งภาพเบิ่งมุมสวนน้อยๆของพ่อใหญ่เพิ่นมาปลูกต้นไม้จ้ะแป๋วก็ห้ามบ่ได้เพราะว่าเพิ่นหยังว่าติขอให้ฉันปลูกมื้อละต้นสองต้นฉันก็ดีใจว่าซั้นว่าเบิ่งดูจ้ะขยับขยายกระถางนี่ก็เอามาจากอังกฤษนะคะกระถางนี่จัดไปคนละโอเคค่ะ Bye see you later.